เรียกได้ว่าเดือนนี้จะแตกต่างจากเดือนอื่นๆหน่อยๆนะครับผมเดือนอื่นเนี่ยผมจะเอาโค้ดที่ทุกท่านไปใส่ใช่ไหมครับผมเดือนนี้มันถูกเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่านะครับผมเนี่ยจะโอนเงินไปให้ทุกท่านเลยนะครับผมเป็น direct โอนเลยนะครับโอนอย่างนี้เลยนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเอาเงินส่วนนั้นไป Shopping นะครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่จะซื้ออะไรยังไงก็ได้นะครับเหมือนกับว่าผมให้เงินคุณอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเออถ้าเกิดว่าผมเอาโค้ดมาแจกทุกท่านใช่ไหมครับก็คือว่าทุกท่านไปซื้อแบบสมมติว่าไปซื้อพันห้าบาทลดร้อยห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดซื้อไม่ถึงพันห้าเนี่ยใส่โค้ดเข้าไปมันก็จะไม่ลดนะครับผมอันนี้เนี่ยผมให้ท่านไปเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวเงินท่านไปเลยแล้วกันนะครับผมให้ท่านไปเลือก Shopping เองเลยนะครับผมใน flash sale ของคืนนี้นะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่านะครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่กด subscribe ผมไว้นะครับผมรวมถึงคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยนะครับว่าใน Shopee ตอนนี้นะครับผมหรือว่าใน flash sale วันนี้เนี่ยคุณจะต้องการซื้ออะไรบ้างนะครับผมเอ่อสิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับคุณต้องการจะไป Shopping อะไรนะครับคุณได้เงินอันนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปใช้อะไรจะเป็นสมาร์ทโฟนเป็นน้ำหอมเป็นเครื่องเอ่อนุ่งห่มเป็นการกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะครับผมคราวนี้กิจกรรมตัวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะจบประมาณสักเที่ยงของวันที่สิบเอ็ดดีไหมนะครับผมเที่ยงของวันที่สิบเอ็ดนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คือตอนเที่ยงตรงนะครับของวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมก็จะมาไล่นั่งสุ่มคอมเมนต์ดูนะครับผมแล้วก็ตอบคอมเมนต์แบบสิบคนเลยนะครับผมสุ่มสุ่มสุ่มตอบสิบคนเลยนะครับผมแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยรายงานตัวเข้ามาในเพจKhuiPhaiไงจะใครหลานนะครับผมแล้วผมก็จะโอนเงินสองร้อยบาทเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับผมซีรีส์การแจกโปรโมชั่นพวก Shopping แบบนี้ทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนี่ยหลายๆคนสนใจมากๆเลยนะครับผมและหลายๆคนเนี่ย support ผมเยอะจริงๆนะครับก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะสนับสนุนผมนะครับผมแล้วก็ให้มี voucher ใหม่ๆให้มี voucher เยอะๆกว่านี้นะครับในเดือนถัดไปพวกนี้นะครับผมอย่างในโปร สิบสอง สิบสอง เดือนหน้าเนี่ยครับต้องการ voucher เยอะกว่านี้นะครับต้องการได้แจกเยอะกว่านี้อะไรพวกนี้ก็สามารถ support ผมได้ง่ายๆนะครับผมโดยการกดลิงก์ซื้อข้างล่างนะครับผมกดเข้าไปมันก็จะเข้าไปในแอป Shopee นะครับแล้วคุณก็ไป Shopping ตามสบายๆของคุณเลยนะครับคุณจะซื้อตอน flash sale คุณจะซื้อตอนไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับผมคุณจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการ support ช่องผมนะครับผมแล้วในเดือนหน้าเนี่ยพอผมถ้าเกิดมีคนซื้อเยอะๆเยอะๆเข้านะครับผมผมก็จะมีของมาแจกมากขึ้นนะครับผมมีตัวเงินมาแจกมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับรางวัลก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับผมก็ของแจกพวกนี้นะผมถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับเอาละครับผมพอคุณกดเข้าไปในลิงก์ข้างล่างแบบนี้นะครับผมก็จะเด้งมาหน้า Shopee แบบนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมถ่ายตอนประมาณห้าทุ่มนะครับผมก็จะมี flash sale อีกประมาณสี่สิบสี่นาทีเนาะผมให้ดูโปรโมชั่นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมให้ดูว่ามันลดขนาดไหนอะไรยังไงนะครับหลายๆคนจะได้แบบรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมพอเวลาคุณเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย flash sale จริงๆนะครับผมที่มันลดกันจริงๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่นะครับผมแต่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็จะโปรดีกว่านะครับคุณกดไปตอนเที่ยงคืนนะครับอันนี้ก็จะมีกางเกงในเต็มไปหมดเลยนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมดูเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็เป็นมอ flash sale อันนี้นะครับผมกดดูเพิ่มเติมปึ้งนะครับผมก็จะเด้งออกมาเลยนะครับ Samsung Thailand นะครับผม Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับผมจาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันต้องต่ำกว่าหมื่นแล้วนะครับผม <laughs> มันต้องประมาณ เก้าพัน แล้วนะครับรุ่นต่อมานะครับผม Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี นะครับผมตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมซึ่งราคาที่คุณจะซื้อได้นะครับผมตอนหลังจากเที่ยงคืนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณน้อยกว่านี้อยู่แล้วนะครับผมอาจจะ สองหมื่นหนึ่งพัน อาจจะ สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับก็ลดไปพันหนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมมันก็ลดมากกว่าช็อปอยู่แล้วนะครับผมคุณก็กดเตือนฉันไว้นะครับผมพอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปแย่งซื้อกันเลยนะครับผมเอ่อผมไม่รู้ว่าไอ้คนที่จองไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยมันมันจองหมดหรือยังนะครับผมเอ่อต่อไปผมหาอะไร peak ๆดีกว่านะครับผมผมหาอะไรที่แบบน่าจะถูกใจทุกท่านมากกว่านะครับอ่ะอันนี้นะครับผม Hisense นะครับผมไอ Android ที วี หกสิบห้า นิ้วอันนี้นะครับโอ้โห จาก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หมื่น นะครับผม คือไอ้ หมื่น นี่หมายความว่านะครับ มันจะไม่มีวันเกิน สองหมื่น นะครับ อันนี้หมายความว่าลดไปประมาณ ห้าพัน บาทแน่ๆนะครับผม ตัวนี้นะครับลด ห้าพัน บาทแน่นอนนะครับผมจะดูอันที่คนเขาจองกันเยอะๆแล้วกันนะครับผม Oppo เอ ห้าสาม นะครับผมแรมสี่กิก รอมหกสิบสี่กิกนะครับผมจาก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมอาจจะเป็น ห้าพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะลดไปประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับแต่คนจองเยอะมากนะครับ Oppo เอ เก้าสิบสอง หกจุดห้า นิ้วนะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อนะครับจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะครับลดเหลือ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมก็คือเอ่อมันจะลดไปประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับผมสองประมาณ สองพัน บาทประมาณนี้ครับคนจองไปแล้วเนี่ย <laughs> คนเตือนไปแล้วเนี่ยสองร้อยสามสิบสามนะครับก็อย่าลืมไปแย่งซื้อเขานะครับถ้าเกิดคุณต้องการรุ่นนี้อยู่นะครับผมลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยอันอันนี้อันนี้น่าจะพีคจริงนะครับผมเพราะผมเห็นหลายรอบเลยเหมือนกันนะครับ Lotus ที่นอนสปริงเสริมโฟมรุ่น Woodfield นะครับผมหนา สิบสี่ นิ้วแถมฟรีหมอนฝุ่นอะไรนะครับจากราคาเต็มเนี่ย ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทนะครับลดเหลือ หมื่น กว่าบาทนะครับผมคือมากสุดเนี่ยมัน หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมคือมันหายไปประมาณ สามหมื่น เฉยๆอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้นะครับผมก็เรียกว่าหลายๆคนที่ต้องการที่นอนอยู่นะครับผมอ่ะอันนี้หนักกว่าอีกนะครับผม Lotus ที่นอนอะไรนะนำเข้ารุ่นเดเมียนนะครับผมหนา สิบสอง นิ้วฟรีเนี่ยจาก ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับลดเหลือหมื่นหมื่นกว่าบาทไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมอ่ะตัวนี้เนี่ยราคาที่มันจะเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คือ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย อย่างที่ผมว่าไปนะครับคือมันมันหายไป สามหมื่น ดื้อๆเลยนะครับผมอันนี้มีคนจองแค่สิบเก้าเองนะครับผมมีคนเตือนแค่สิบเก้าเองเนาะอ่ะ Realme นะครับผมก็เรียกว่าเป็นโทรศัพท์ที่หลายคนชอบนะครับผมและราคาถูกเนาะลดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับผม Realme เอ็กซ์ ที นะครับผมแรมแปดกิก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผมจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมลดเหลือ หกพัน กว่าบาทนะครับเอออันนี้เนี่ยมันลดไปประมาณ สามพัน กว่าบาทเลยนะครับผมคือราคาเต็มที่มันจะควรจะเป็นไปได้เนี่ยก็คือ หกพันเก้าร้อย กว่าบาทใช่ไหมครับผมก็ตีประมาณ เจ็ดพัน นะครับ บวกไปอีก สามพัน เลยนะครับผมเกือบ สี่พัน เลยด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะครับต้องบอกตามตรงนะครับผมขอโทษนะครับลดไปเกือบ สี่พัน เลยนะครับผมคนเตือนไปแล้วห้าร้อยสามสิบแปด คนนะครับผมก็เรียกว่าใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับผมตัวนี้ก็ถูกมากเลยนะครับจาก หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งพัน ลดเหลือ หกพัน เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็โอเคนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ vivo Thailand ก็เหมือนกันนะครับผม Voucher หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทก็มีเหมือนกันนะครับ vivo วี ยี่สิบ Pro ห้า จี นะครับผมตัวนี้เนี่ยจาก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมลดเหลือ หมื่น เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมแต่น้อยกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับผมอย่างมากเนี่ยก็ต้องลดไปประมาณพันบาทนะครับอาจจะแบบลดไปพันหนึ่งสองพันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าถูกกว่าช็อปอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณซื้อเวลานี้นะครับปกติแล้วเนี่ยพวก L'Oreal หรือพวกแบบน้ำหอมหรือเครื่องสำอางอะไรที่มันดังๆเนี่ยมันจะจองกันเร็วมากเลยนะครับผม ผมดูอันที่เขาจองกันเยอะๆแล้วกันนะครับให้มันเป็นกระแสเนาะอย่างเช่นเอ่ออะไรเนี่ย Laneige อันนี้นะครับ Laneige Lip Sleeping Mask นะครับผมอันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับผมไม่เคยผมไม่ได้รีวิวผมไม่ได้เขา Laneige เขาไม่ได้จ่ายผมนะแต่เนี่ยผมเคยซื้อให้แฟนผมนะครับผมแต่ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไอ้ Laneige อันนี้เวลาที่คุณทาแล้วนะครับผมมันก็จะแบบเป็นเงาๆนะครับมันก็จะแบบเหมือนกับเคลือบดีมากเลยนะครับผมเอ่อมันจะเป็นมันๆแบบมันจัดเลยด้วยนะครับผมมันทำให้ผิวตรงริมฝีปากคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความชุ่มชื้นสูงมากเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้โม้เลยนะครับคือมันมันแบบ คือ คือมันมันชื้นจริงๆนะครับผมมันมันมากๆเลยนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดคนที่ใครที่แบบว่าต้องการที่จะก่อนนอนทาอะไรพวกนี้นะครับทำให้แบบว่าไอ้ตรงริมฝีปากเนี่ยนุ่มๆนะครับก็ตัวนี้ดีนะครับเอ่อจาก เจ็ดร้อย บาทลดเหลือ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับผมก็ลดไปประมาณ ร้อย บาทนะครับประมาณนี้ครับเอ่อ Etude อันนี้เนี่ยผมไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ Etude Drawing Eye Brow นะครับผม Set Dark Brow สามแท่งนะครับผมดินสอเขียนคิ้วเนี่ยจาก สามร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ สองร้อย กว่าบาทนะครับผมก็ลดไปประมาณ ร้อย บาทอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะหลายๆคนนะครับผมต้องการนะครับหลายๆคนชอบเล่นเอ่อ Surface Pro มากเลยไอตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าฮิตมากๆเลยนะครับ Surface Pro เจ็ด นะครับผมเป็นตัวใหม่เลยนะครับจาก สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าลดแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องพันหนึ่งนะครับผมอาจจะลดประมาณพันสองพันอะไรประมาณนี้ครับ La Roche Serum นะครับอ่ะตัวนี้นะครับผม La Roche นะครับ La Roche Serum บำรุงผิวหน้าตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะผสานสามโมเลกุลนะครับผมก็จาก หนึ่งพันสามร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งพัน กว่าบาทไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมก็เออโอเคนะครับผมอาจจะลดไปประมาณร้อยกว่าบาทอย่างที่ผมว่าไปนะครับเอ่อผมไม่เคยใช้มาผมเลยไม่รู้มันเป็นไงนะครับ <laughs> เครื่องสำอางอะไรเนี่ยหายไปไหนหมดเหมือนกันนะ <laughs> ผมหาเครื่องสำอางไม่เจอนะครับแปลกมากเลยนะครับผมอ้าวอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเอ่อ Canon อี โอ เอส อาร์ Body นะครับผมเอ่อไม่มีอะแดปเตอร์นะครับจาก แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดเหลือ หกหมื่น กว่าบาทนะครับผมมีเตือนทั้งหมด สิบหก ครั้งแล้วนะครับก็ไปแย่งกันซื้อนะครับออกของ Zoom Camera ด้วยนะครับผมโอเคเลยนะครับก็ลดไปประมาณ สองหมื่น ดื้อๆอย่างนั้นเลยนะครับผมก็ลองลองไปจองกันได้นะครับลงมาเรื่อยๆนะครับเอ่อผมมองว่านะครับอาจจะเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยคึกคักนะครับผมในขอดูดูเล็กหน่อยนะครับผม ดูเล็กเอ่อ Explore สามชิ้น Explore ตอนนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะไม่รู้เป็นไงนะครับผมจาก สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทลดเหลือ สองร้อย นิดๆนะครับผมอาจจะลดไปประมาณ ห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้นะครับ Red Magic ห้า เอส อ่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ผมเคยแจกไปด้วยนะครับผม Red Magic ห้า เอส ตัวนี้นะครับเป็นแรม สิบสอง กิกนะครับผมรอม สองร้อยสิบหก กิกนะครับแถมฟิลฟังลีเนี่ยเคสใสครบนะครับผมจากราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับลดเหลือ สองหมื่น เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันหายไปแน่ๆนะครับพันหนึ่งนะผมว่ายังไงเขาไม่กักอยู่แล้วนะครับนูเบียนะครับเพราะราคาแบบลงมาอยู่แล้วนะครับเพราะปกติแล้วถ้าเกิดคุณซื้อนูเบียตามปกตินะครับที่เขาโปรโมชั่นกันก็น่าจะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้เนี่ยมันแถมพวกแบบเออเคสใสนู่นนี่นั่นแถมแบบเออหูฟังด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็จะราคาขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ผมมองว่ามันก็โอเคนะครับผมไม่ได้แต่คนชอบนะครับหลายๆคนก็ยังไม่เคยดูรีวิวผมนะครับก็สามารถกดไปดูรีวิวได้นะครับผมเล่นเกมเนี่ยลื่นกระจุยเลยนะครับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับอันไหนที่ผมเคยใช้นะครับอันไหนที่ผมรู้จักอะไรประมาณนี้ผมก็จะบอกนะครับผมอย่างลอรีเออันนี้ผมเอ่อโซฟีเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับโทษครับโซฟีเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับผมไม่เคยใช้นะครับออกี้นะครับผม Aukey พี บี เอ็กซ์ เอ็น สิบ Power Bank Ultra Slim ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อาวนะครับผมจะราคา แปดร้อยหกสิบเก้า บาทลดเหลือ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับมันหายไปแล้ว สามร้อย บาทนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม